สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพายแปลงเพื่อกันเมื่อครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรครับ
แปลงปลาครับ
อ๋อเดี๋ยวต้มปลานะครับ วันนี้เรา มาทำกับข้าวรอคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะไปเก็บที่ช้าง
ทำกับข้าวเพราะว่าวันนี้สามควานของเรา ไม่อยู่ใช่ไหมครับหมูแบน
ใช่ครับ
ไม่อยู่ก็เลย ทำกับข้าว รอก่อนนะคะ ตอนนี้ต้มน้ำ เพราะว่า ถ้าคุณพ่อกลับมาแล้วจะหิว
เก็บข้างใน
จ้าโอ้เราไปตัดหญ้าอยู่ไปไง
โอ้บอ เขาบอกว่าคำเด้อเขาปะเขาไปตัดอ้อย
จ้าจ้า
นั่นนะไปคำ
ฉัน แมน
เพราะว่า
เพราะว่าหมู่เขาก็ไปตัดหญ้าคือกันแล้วนั่น
เขาไปตัดยาโอ้ไปตัดอ้อยอยู่
จ้า
เขาปะเขาบอกไป
อ่ะหมูแบนครับลงมือครับ
ลงยังไง
ใครจะเป็นคนลงมือครับ
ลงยังไงก่อนนะครับ
อ้าว แบนเคยทำกับข้าวไหมเคยแกงไหมเคยต้มปลาไหม เคยยัง
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเดี๋ยวเรา เอามาดูว่าน้ำเดือดหรือยัง โอ้น้ำจะเดือดแล้ว ใส่
ใส่อะไรเนี่ย
ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ไปเลยครับเทไปเลยอ่ะนั่นน่ะ
ได้ไปแล้ว
ครับ ใบมะกรูดแล้วก็มีหอมแดงด้วย ใส่เกลือไปหน่อยครับ
ใส่เกลือ
เดี๋ยวเทใส่มือดีกว่าเดี๋ยวมันจะเตลิด
อุ้ย
แค่นี้ก่อน อย่าเชฟของเรานะครับ วันนี้เราจะต้มปลานิลนะคะต้มปลานิล เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดเราค่อยใส่พริก พริกของเราก็จะตำใส่อะไรบ้างครับ
ใส่อะไรบ้างอะแม่
ใส่
ใบมะกรูด ใส่พริกอ่อน
ขิงข่าตะไคร้
ฮะ
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้
แล้วก็ใส่ขมิ้นเพราะว่าเราจะดับคาว ปลาของเราด้วยขมิ้นนะคะ อ่ะ ใส่ตักพริกลงไปครับ
ตักพริกลงไปใช่ไหม
ครับ โอ้โหครั้งแรกครับหมูแบน ต้มปลานะครับเอาเลย เผ็ดเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยใช่ไหมครับ
นะครับ
<coughs> มันจะ คาว โอ้โหใส่หมดเลยเหรอ เผ็ดแน่นอน พอละ โอ้ดูสีสัน เหลืองแดงเลยครับ ต้มปลาของเรา จัดจ้านแน่นอน แล้วก็ใส่นี่นะครับคนอร์หน่อยครับ1ก้อน
คือมันเก่ามากเลยครับ
เพื่อความเข้มข้น
คือมันเก่ามากเลยนะครับเนาะ มันนานแล้วเนาะครับ
มันไม่ได้นาน
เห็นใยแมงมุมอยู่นะ
ใส่ลงไป
เดี๋ยวต้องระวังหน่อย
โอ้ต้องระวังหน่อย มีการต้องระวังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ ปรุงเครื่องก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะไป ให้ดูสีสันอีกรอบนึงนะคะ หัวน้ำเดือดยัง
เดือดแล้ว
เดือดแล้วให้เดือดสักครู่แล้วเอาปลามาครับเอาปลามา มันยศนะใส่จานมาด้วย นี่ค่ะปลาของเราไหนโชว์เราก็ โอ้ ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วอ่ะไปจับปลาใส่เลยครับเดือดแล้วไปใกล้ๆสิครับยก ไปวางใกล้ๆมันจะกระเด็นไหมเดี๋ยวแม่ใส่ให้ไหม
ใจหน่อย
มันน้ำร้อนจะกระเด็นใส่ เอาอันนี้ไปแช่ไว้ครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ
ใส่อะไรก่อนแม่
อ้าวตอนนี้ก็หม้อของเราเดือดแล้วเมื่อกี้แม่ก็ปรุงอะไรไปแล้วว่า
รสดี
น้ำปลาร้าด้วยเนาะ
ใส่เลยนะ
แล้วก็ผงนัวใส่ไปแล้วนะคะตอนนี้หมูแบนจะใส่อะไรครับ
มะเขือเทศพริก
กับพริกเพราะว่าคุณพ่อชอบกิน เผ็ด
ใส่หมดเลยนะ
เอาใส่ไปเลยครับเทไปเลย ต้มปลาของเราก็จะเครื่องเยอะหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่คาว
ไม่แม่ที่คนนี้
นี่ลูกโดดแบบนี้ พ่อชอบกินเผ็ดนะคะ โอ้ดูสีสันนะครับ เหลืองขมิ้นมาก พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันให้ได้มาแม่คนก่อน เพราะปลาเดือดแล้ว ตอนนี้เราใส่เครื่องครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะให้ เชฟของเราชิมนะคะ ใส่ช้อนเบาๆเอา ว่ารสชาติขาดอะไร จะขาดความอร่อยหรือเปล่า
จืดๆนะครับ
จืดเหรอครับ โอ้น้ำปลาอยู่ไหน ใส่น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา
นั่นนะน้ำปลา ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มแล้วเอาออกไม่ได้นะ <laughs> ถ้าจืดยังเติมได้นะครับ
พอยัง
อีกนิด พอ
ชิมใหม่
ครับ ทีนี้เราก็ใส่อันนี้เลยลูก ใส่ผักกระแยงเลยปลามันสุกมากแล้วโหนี่ต้มปลาของเราต้องใส่ผักกระแยงครับ
หอมหอม
หอมๆไปเร็วๆจะได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเพาะมาก่อน เพาะมาถึงก็จะได้ กินข้าวเลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ปิดไฟเลยครับปิดไฟ ปิดหัวแก๊สก่อน หาฝาปิดไว้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนค่ะ โอ้โหยังติดใจอยู่ครับ รสชาติเป็นยังไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
ทำความสะอาดกันก่อนครับ ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จะพาเด็กๆนั่นแหละช่วยกัน ทำความสะอาดรอนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ควานของเราก็ตื่นไป ตัดหญ้าแต่เช้านะคะ เอาเร็วลูกเร็วเอารถใสมาว่ะ คนละไม้คนละมือครับวันนี้ กับข้าวก็เสร็จแล้ว ต้องทำก่อนถึงจะได้กินนะครับใช่ไหม ใช่ครับเอา ขยันขันแข็งหน่อยครับ มีแต่คนตัวใหญ่ๆ เอาเร็ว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 เอาพี่แพนเร็วเร็ว เดี๋ยวแม่จะไป โอ้โหเอา เด็กแว้นของเราเอารถใส่มาไม่ได้แล้วครับตอนนี้เอา เห็นไหม นี่จะเป็นขยะของแม่น้อยนะคะตรงนี้ แล้วก็ควานเราย้ายไปไว้นู่นแล้ว ยกขึ้นเลยครับหอบขึ้นเลย
มันต้องจับแล้วก็ใส่เลยครับ
เอานี่เอานี่ เสื้อไปเลยเร็ว
ได้แล้วบ่เสื้อ
3,000ค่าเสื้อจ่ายแล้วแต่ค่าส่งยังไม่จ่าย ค่าส่งนี่500เอามา
<laughs> เออ นั่น
500ไก่ มันก็ไม่อะไรแล้วว่าตังค์ที่ฝากไว้น่ะ
อ่ะ
แม่ขบวนใช้หมดแล้วนะป้า
แม่ก็เบิกใช้หมดแล้วเนาะ
ดิงงอกันแล้ว
เอาแล้วเก็บใส่รถครับ
นั่นนี่เปลี่ยนเป็นเดินบาทเลย
ฮะ โอ้ คุณปู่เขาว่ามันอยู่ไกลลูก
อันนี้ใส่เสื้อทำงานเลยทีนี้
เอาเร็ว ใส่เสื้อเห็นไหมมีเสื้อมาไหมเอาโชว์สินะเห็นไหม นี่เสื้อทีมงาน พลายแซมสันขวัญเมืองมาแล้วนะครับ
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
อยากโชว์เลย
ใส่ไซส์อะไร L เหรอ
ไซส์เล็กสุดนะ
M
มาดูโมเบลเราจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ เอาทิ้งงานแล้วตอนนี้
ถอดละ
โอ้ยอาย
ถอดไว้มาเยอะ
กล้องไม่เห็นครับกล้องไม่เห็น ดึงกางเกงขึ้นหน่อย ดูแผ่นหลังครับ ไขมันล้วนๆดูโยนเสื้อทิ้ง
ได้ของไก่ของเก่าแล้วลืมของใหม่
ได้ไหมมีไหม
ได้ของใหม่แล้วลืมของเก่าเลย
กำลังสั่งมาใหม่นะคะ
เนี่ย
มีของหมูเบด
ใส่ได้เลย
มีจำนวนจำกัดนะคะสั่งมาแค่สั่งมาลองดูก่อนนะคะ
ดูเสื้อดู
ว่าจะโอเคหรือเปล่า เสื้อใหม่แล้ว โอ้พอดีเลยว่างาหันมา
สุดยอดเลย
เย้ นี่นะคะดู
ได้เสื้อใหม่ไม่ว่านะครับ ของเก่ายุ่นเข่าขี่ช้างเลยไหม
ทีมงานหนุ่มสิกแซมสันขวัญเมืองหันหลังหน่อยสิครับ
เอ๊ะ โย
โอ้นี่มีข้างหลังก็มีแบบรูป หมูแบนกับคุณพ่อด้วยนะคะ
เก็บอันเก่าด้วยถ้าไม่เอา
เก็บเสื้อเก่าด้วยดูสิเสื้อเก่าโยนทิ้งเลย ชอบไหมครับนี่
ใช่ครับ
โอ้สีน้ำเงินด้วยอี พอดีกับหมูแบนเลยครับ
ไปทำงานนะจบแล้ว
อ่ะใส่โอ้ยโยนตัว
โอ้เดี๋ยวอาจจะเอาไปเช็ดรถนะ
เอามานี่เลย
เอามาทำงานต่อใส่เสื้อทีมงานแล้ว ทำงานให้คือนะครับ โอ้เหมาะมากเลยครับ คุณพ่อยังไม่ได้ใส่เลยคุณลูกใส่ก่อนแล้วครับ
โอเคเลยว่ะ
โคตรเท่มากเลยเนี่ยเวลาใส่ไปแห่งานนะครับนี่
ไอ้สุดยอดเลยนายอ่ะ
หรือจะใส่ไปเที่ยว
โอ้จะใส่ไปเที่ยวโอ้ใส่ไปได้ทุกงานครับมีรูปตัวเองด้วยใช่ไหมครับ รอบนี้เราเพิ่งสั่งมาใหม่นะคะนี่มี เฉพาะในซุ้มของเรา ทำงานครับ เดี๋ยวเราช่วยเด็กๆทำงานก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากช่องให้ก่อนครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆจะได้เห็นรูป เลยพอ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับในช่องพายแต่ภาคสำเนียงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพน
แซม สวัสดีค่ะ